สมมุติหาได้หมื่นหนึ่งใช้สักหกเจ็ดพันพออันนี้คือทางแรกคือประหยัดถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศจันทร์ถึงศุกร์
ครับ ครับ
อ่าเสาร์อาทิตย์ว่างอาจจะขายของออนไลน์เปิดท้ายรถขายของหรือจันทร์ถึงศุกร์หลังเลิกงานก็ไปขายของตอนเย็นหรือหารายได้พิเศษตอนเย็นหารายได้ทางอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยต้องใจแข็งอะไรที่เราตัดได้เราตัดอันแรกโอเคห้องที่เราอยู่เนี่ยห้าพันเราหา
อืม ครับ อืม
สามพันห้าร้อย ได้ไหมอาจจะไม่มีแอร์มีแต่พัดลมหรือหรือเก่าหน่อยเดินในซอยลึกหน่อยค่าเดินทางเราตื่นเช้ากว่านี้ได้ไหมนั่งรถเมล์ไม่นั่งแท็กซี่หรือไม่นั่งบี
อืม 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 อืม
ที เอส เพื่อที่จะประหยัดตรงนี้
อืม
สามส่งให้พ่อแม่อันนี้เขาเรียกว่ากับดักด้วยความกตัญญูความกตัญญูเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องควรมี
อืม ใช่ครับ
แต่มันต้องมีขอบเขตถ้าส่งเงินให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่เล่นหวยหรือพ่อแม่เล่นการพนันอันนี้อันนี้คุณก็ต้องตัด
ยเอ่อ ยังไงก็ละลาย
อ่าคือคืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ส่งจากที่ส่งหมื่นหนึ่งคุณอาจจะส่งเขา
ยังไงก็ละลาย
หกพัน มีเงินให้แม่กินนะมีเงินให้แม่ไปรักษาพยาบาลมีแต่ไม่มีเงินให้แม่เล่นหวยนะหรือบางคนแม่เล่นเล่นหวยไม่พอต้องส่งน้องอีก
อืม อืม อืม
ไอ้น้องเนี่ยมึงก็ต้องทำงานด้วยนะคือมันอย่างนี้อย่าบอกว่าประหยัดไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณใจแข็งที่คุณจะบีบ
ยอมสบายน้อยลง
ถูก